สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึง จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาเริ่มปีนักษัตรแรกคือปีชวด มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ เอ่อ ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดปีชวดทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณโดมิโนรู้อะไรก็ขอบอกออกมาว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในตำแหน่งตัวตนนะคะ ได้ แปดเจ็ด แปดเจ็ด ในที่นี้เขาบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จัดว่าจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสที่จะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน จะได้รับความร่วมมือได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบๆตัวคุณ ใครที่เป็นเพื่อน ใครที่มีเพื่อน ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เรียกว่าในช่วงนี้ผู้ที่เกิดปีชวดได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะ เป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดสักหน่อยนึง แล้วเป็นการตัดสินใจด้วยตัวคุณเอง เป็นคนที่ทำอะไรจะต้อง เอ่อ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ทำนะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนสิงหาคม ทีนี้มาดูในตำแหน่งการเงินกันบ้าง การเงินนะคะ กระดุมพระได้ หกเจ็ด หกเจ็ด ในที่นี้เขาบอกถึงแม้จะมีการเงินเข้ามาหลายทิศหลายทาง สำหรับบางคน ก็ยังเก็บเงินไม่อยู่ เอ่อ บางคนอาจจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะคะ มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดตอน แต่ว่าการเงินเก็บเงินไม่อยู่นะ มันมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไป เพราะฉะนั้นน่ะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักสำหรับปีชวด ต้องระวังการที่ใช้จ่ายเกินตัวด้วยนะ อาจจะเป็นภาระ อาจจะมีภาวะหนี้สินของการกู้หนี้ยืมสินนอกระบบได้ ใครที่มีหนี้สินระยะยาวอย่างเช่นการผ่อนบ้านผ่อนรถ ก็ต้องใช้จ่ายระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นคุณอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มเติมจากการเป็นหนี้นอกระบบได้นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องดูด้วย บางคนอาจจะไม่มีหนี้สินระยะยาว แต่ระวังเรื่องการเจ็บป่วย อาจจะเป็นตัวคุณมีมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นคนในบ้านที่เป็นคนที่คุณรัก อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานที่เจ็บป่วยแล้วเราจะต้องยื่นมือเข้าช่วย ทำให้อาจที่จะเงินทองที่เรามีอยู่อาจจะไม่เพียงพอส่งผลทำให้เรามีภาระที่มีภาวะของการที่จะต้องไปกู้หนี้นอกระบบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องควบคุมค่าใช้จ่ายเวลามีต้องรู้จักเก็บ มันจะได้ทำให้เราไม่ต้องไปเป็นหนี้นอกระบบว่าหนี้นอกระบบมันน่ากลัว ดอกเบี้ยมันสูงเหลือเกินนะคะ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วย ตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้อง เพื่อนฝูงพี่น้องได้ ได้สามสองในช่วงของเดือนเอ่อ <coughs> ขออภัยค่ะ เรียกว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ยเพื่อนฝูงพี่น้องเนี่ย ถ้าจะถามถึงว่าพึ่งพากันได้ไหมก็แอบก็มีแอบช่วยเหลืออยู่นะนะคะ มีแอบช่วยเหลือแต่จะช่วยเหลือแบบเปิดเผยทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง หรือถ้าจะทำอะไรลงทุนร่วมหุ้นอะไรด้วยกันเนี่ย มันเป็นการที่เรียกว่า เขาอาจที่จะเอาเงินมาลงทุนร่วมหุ้นกับเรา แต่ไม่เปิดเผยตัวว่ามาร่วมหุ้นกับเราอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังเปิดเผยตัวเองไม่ได้ หรือถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเขาช่วยไหม ถ้าเราไปขอร้อง หรือไปขอความช่วยเหลือเขาช่วย แต่ว่าเพียงแต่ว่าอย่าไปพูดหรืออย่าไปบอกให้ใครรู้นะ ว่าได้รับการช่วยเหลือจากเขาเท่านั้นเอง เขาถึงจะช่วยคุณได้ ถ้ามันมีคนรู้มากนัก หรือมันมีคนอื่นรู้เขาจะไม่ช่วยคุณนะคะ ตำแหน่งต่อมาพันธุ พันธุได้หนึ่งหกโอ้ขอโทษค่ะ ขออภัย ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้หนึ่งหกในที่นี้เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวมันอาจที่จะดีมั่งร้ายมั่ง แต่ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดเองความสัมพันธ์ในครอบครัวค่อนข้างที่จะมีปัญหากันอยู่เหมือนกันนะ บางทีก็อาจที่จะบางทีก็พูดดีต่อกัน บางทีก็พูดจารุนแรงนะคะ บางครั้งก็เหมือนจะดีเหมือนจะดีกันช่วยเหลือกัน แต่พอเวลาที่จะช่วยเหลือกันปุ๊บ หรือจะดีต่อกันพอพูดคุยกันสักนิดนึงอ่ะ ต่างคนต่างก็เจ้าอารมณ์แล้วก็จะใช้เสียงดัง เข้าหากัน จะทะเลาะก็ยังมีเกณฑ์ของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นัก ต้องพูดแบบนี้เลยว่าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักสำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ทีนี้มาดูในตำแหน่งต่อมาปุตตะ ปุตตะโครงการใหม่ๆ หรือว่าความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดได้ห้าเก้า ห้าเก้าในนี้เขาบอกว่าโครงการใหม่ๆ ใครที่คิดจะลงมือทำหรือใครที่ทำงานประจำจะมีโอกาสที่จะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานราชการก็มีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆเข้ามาแล้วทำแต่เป็นโครงการใหม่ๆที่คุณจะต้องมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายองค์กรเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะถูกย้ายแผนก คุณอาจจะถูกย้ายเอ่อ ไปประจำที่ตรงโน้นตรงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่เดิม มันถึงจะได้โครงการใหม่ๆ และมันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ต้องทำใจยอมรับ มันเป็นการที่ปรับตัวในระยะแรกแต่ต่อไปมันจะดีมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าคิดจะลงมือทำในตอนนี้มันก็ลงมือทำได้ เพราะ โครงการใหม่ๆจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งต้องมีความต้องมีความรอบคอบในการที่จะตัดสินใจทำศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำให้รอบคอบก่อนก่อนลงมือทำแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะช้าแต่ชัวร์นะคะ ต้องมีกฎมีระเบียบในการทำงานของตัวคุณด้วยไม่ใช่ลงมือทำไปปุ๊บแล้วปล่อยให้ลูกน้องทำเลยยังไม่ทันยังไม่ทันติดลมบนเลยปล่อยลูกน้องทำมีโอกาสพังมีโอกาสเจ๊งได้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแลด้วยตัวคุณเอง แต่ถ้าถามถึง <coughs> ต้องบอกก่อนว่าผู้ที่เกิดปีชวดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองอยู่นะเพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะทำโครงการใหม่ๆอะไรหรือไม่ว่าจะทำงานราชการทำงานประจำใดๆก็ตามหมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิมั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้เกื้อหนุนคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับเรื่องความรักคนโสดเขาบอกว่า <coughs> ความรักคนโสดในที่นี้ มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับชาวต่างชาติหรืออาจจะพบรักกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่านะคะอาจจะเป็นคนดูจู้จี้จุกจิกกับคุณสักนิดนึงแต่เขาจะมาเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ถ้าคุณรักคุณชอบก็บอกได้เลยว่าเขาสามารถดูแลคุณได้แล้วก็ support คุณได้อาจจะ support ที่ไม่ได้แบบตามอกตามใจมากเกินไป support ตามความเหมาะสมแต่สามารถทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสบายได้ อาจจะมีกฎมีระเบียบสักหน่อยกับชีวิตคุณแต่เขาเป็นคนซื่อสัตย์ จริงจังตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ออกนอกลู่นอกทางไม่มีคนอื่นให้คุณต้องอึดอัดใจไม่สบายใจนะคะถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาแล้วอายุมากกว่าถือว่าดีแต่อย่าเอาอายุน้อยกว่านะจะไม่ดีนะคะไพ่ใบไอ้ไพ่อีกแล้วติดไพ่อ่ามาดูชิ้นต่อมานะคะตำแหน่งอริได้ศูนย์สอง ศูนย์สองบอกถึงว่าเอ่ออุปสรรคติดขัดในการทำงานหรือแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรจะมีเกิดขึ้นไหมมีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ได้ ไม่ได้มีแสดงตัวแบบชัดเจนนะคะมีอุปสรรคมีการติดขัดมีการขัดแย้งเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามผู้หญิงอ่ะเป็นอุปสรรค เป็นอุปสรรคต่อคุณ แล้วก็เวลาความคิดความอ่านที่เรานำเสนออะไรก็คอยจะแย้งกับเราอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้แสดงตัวชัดเจนนะว่าเป็นศัตรู เป็นเหมือนกับเป็นมิตรกับเราพูดคุยดีกับเราแต่แอบแอบลึกๆแอบแอบที่จะไม่ค่อยชอบเกิดความรู้สึกหมั่นไส้ ถ้าถามว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมก็เป็นผู้หญิงนี่แหละเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณแต่ไม่ได้แสดงถึงความชัดเจนที่ว่าโอ๊ยฉันประกาศตัวเลยฉันคือศัตรูเธอไม่ไอคนแอบแอบเนี่ยมันร้ายกว่าคนประกาศตัวนะเพราะคนประกาศตัวเนี่ยเราจะระวังแต่อย่างเงี้ยเราเราไม่แน่ใจไงเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะ ถ้าเราพอจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มันแบบนี้ก็อย่าไปไว้วางใจเขามากเกินไปนะคะ ตำแหน่งต่อมาปัตตนิปัตตนิได้หกห้า หกห้าในตำแหน่งคู่ครองเขาบอกว่าใครที่มีครอบครัวแล้วเขาบอกช่วงเนี้ยเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินหรือเป็นช่วงที่เรียกว่า ใช้สติปัญญาพัฒนาต่อยอดในการในความมั่นคงของครอบครัว ร่วมแรงร่วมใจกัน บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานด้วยร่วมกัน แต่อาจที่จะช่วยกันคนละแรงนะคะ คนนึงก็ทำอย่างนึง คนนึงก็ทำอย่างนึง เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น สบายอกสบายใจได้กับการที่จะออกนอกลู่นอกทางไหม ยังไม่มีนะ ในสิงหาคมนี้บอกได้เลยว่า ถ้าไม่มีเวลานั่นหมายถึงการที่เรียกว่าทำงาน เพื่อที่จะให้ครอบครัวมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับเรื่องเอ่อเจ้านายหัวหน้างานก็บอกเจ้านายหัวหน้างานเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเขาจะชอบคนที่ทำอะไรตรงไปตรงมา ค่อนข้างจู้จี้จุกจิกมีกฎมีระเบียบหน่อยแต่เขาก็รักคุณนะ เขาเป็นคนที่คอยแอบผลักดันสนับสนุนคุณแบบลับๆ แต่เพียงแต่สนับสนุนแบบตามขั้นตอน ถ้าคุณมีความกระตือรือร้น คุณมีความขยัน เขาสนับสนุนคุณ แต่ถ้าคุณจะรอสนับสนุนแบบก้าวกระโดดเขาไม่ทำนะคะ เพราะเขากลัวการเดือดร้อนไปถึงตัวเขา ส่วนศัตรูเปิดเผยในช่วงของเดือนเอ่อสิงหาคมนี้ชาวปีชวดยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีศัตรูเปิดเผยนะ มาดู มรณะบ้าง <coughs> มรณะเอ่อ การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้หนึ่งเจ็ด เขาบอกว่าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรงดี ส่วนวัยผู้ใหญ่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ จอประสาทตา โดยเฉพาะจอประสาทตาข้างขวากำลังจะมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะวัยรุ่นวัยเรียนก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันใครที่เล่นมือถือนานๆ จอประสาทตาข้างขวาคุณกำลังมีปัญหา ถ้ามันเกิดแสงแวบๆอ่ะเหมือนเป็นแสงแฟลชน่ะ คุณรีบไปหาหมอเลยนะ แสดงว่าจอบางคนจอประสาทตาหลุด บางคนก็จอประสาทตาอักเสบแบบรุนแรง เพราะฉะนั้นต้องรีบไปหาหมอ หรือไม่อ่ะมาดามเคยแวบตอนที่ผ่าตัดตามาใหม่ๆ ผ่าตัดตาข้าง ข้างซ้าย เออ ผ่าตัดตาข้างซ้าย แต่จอประสาทตาข้างขวาที่ยังไม่ได้ผ่าตัดอ่ะ มันเหมือนมีแฟลชน่ะ ตอนแรกอ่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้คือจอประสาทตานะ มัน เออ เรารู้สึกเหมือน เอ๊ะ ไฟมันกระพริบเลย แล้วก็หันไม่มีอ่ะ แล้วทำไมมันแวบแวบแวบ พอตอนหลังมาดามก็เลยเอาผ้าก๊อซที่มันปิดตา ปิดตานอน ปิดตาทั้งวันเลย เพื่อพักผ่อนตาข้างขวาไม่ให้ใช้ แล้วใช้ตาข้างซ้ายข้างเดียว เออ หายไป แสดงว่าใช้สายตาเยอะเกินไป ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงาน หรือวัยสูงอายุเป็นเหมือนกันได้หมด เพราะวัยรุ่นวัยเรียนบางทีใช้สายตาเยอะมากยิ่งกว่าวัยสูงอายุด้วยซ้ำไป ส่วนคนที่สูงอายุแล้วให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ไขมันอุดตันเส้นเลือดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อระบบประสาททุกส่วนในร่างกายโดยเฉพาะใครที่หลับไม่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอระวังโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หายอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง แต่ถ้าถามว่าจะมีการจากลาไหมยังไม่มีการจากลาเกิดขึ้นยังอยู่อีกนาน แต่ว่าถ้าใครที่เป็นมีโรคประจำตัวก็ต้องรักษาไปตามอาการก่อนนะตอนนี้แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างเอ่อระมัดระวังไม่ใช่ว่าเออช่างมันเถอะ มันจะอายุเยอะแล้ว หมอห้ามไม่สนใจหรอกจะกินมันกินเนี่ยมันกินได้แต่มันทรมานตัวเราเองนะคะหรือถ้าเกิดว่าเราถึงขั้นระดับทรมานแล้วกินไปเลยอันนี้มาดามเชียร์เลยกินไปเลย เพราะว่าถ้ามันถึงขั้นระดับทรมานแล้วนะมันคือ เอาไม่ไหวละ อย่าไปห้ามตัวเองด้วยการไม่กิน เพราะว่าจะเก็บความอยากไว้ทำไมในเมื่อเก็บความอยากไว้มันก็ไม่ได้หายนะคะมาดามก็จะคิดพลิกไปอีกแบบหนึ่งทันทีเลยเพราะน้องชายมาดามเป็นมะเร็งไอ้นั่นก็ห้ามกินไอ้นี่ก็ห้ามกินพอถึงเวลาเฮ้ยกินไปเลย แต่ผลปรากฏมันกินไม่ได้เพราะมันเป็นมะเร็งเนี่ยพอถึงนาทีสุดท้ายที่มันใกล้ๆจะไปมันกินอะไรไม่ได้นะคะถ้าเขาอยากกินอะไรกินไปเลยถ้าเกิดว่ามันถึงขั้นที่เรียกว่าเริ่มทรมานแล้วให้เขากินไปเลยนะคะมาดูในตำแหน่งต่อมาสุภะ สุภะได้สี่เจ็ด เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีโอกาสไหมสำหรับคนที่ทำงานประจำสำหรับคนที่ทำงานราชการนะคะเขาบอกว่า มันต้องรอสักนิดหนึ่งนะคะมันอาจที่จะมีการยังติดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะมันยังมีอุปสรรคอยู่ถามว่าต้องรอสักนิดหนึ่งยังไม่ใช่ในไตรมาสนี้ สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดต้องรอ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 เวลารอจังหวะหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการไปพูดคุยแล้วแหละแต่ยังไม่อนุมัติลงมานะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานฟรีแลนซ์งานอิสระต่างๆในช่วงนี้ก็เหมือนกับเป็นการรอเวลาของความมั่นคงรอเวลาของความสำเร็จนะ การที่จะทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาและเอกสารสัญญาให้มากๆด้วยมาดูในตำแหน่งต่อมากรรมะการงานการงานได้ แปดสาม แปดสาม ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในการทำงานนะคะต้องมีความกระตือรือร้นมากๆงานถึงงานของคุณถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วเพียงแต่ว่า ผู้ที่เกิดปีชวดเองต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจงานถึงจะประสบความสำเร็จใครที่เหยาะแยะโลเล เอ่อ เหมือนไม้หลักปักขี้เลนเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำไม่กล้าตัดสินใจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะมาดูในตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภได้เก้า สอง โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจากเซนส์มาจากลางสังหรณ์ของคุณนะคะ แต่มีไม่เยอะนะ ได้แค่เพียงกล้อมแกล้มนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง โชคลาภอาจจะมาจากเสน่ห์ของคุณก็ได้นะ บางครั้งบางทีอาจจะดึงดูดให้มีคนเข้ามา อาจจะโชคลาภของคุณเป็นเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าได้เนื้อคู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นโชคลาภที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบลับๆก็ได้ แต่โชคลาภที่เกี่ยวกับลาภลอยมีไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูในตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งลาเอ่อวินาศวินาศได้หนึ่งเก้าเขาบอกว่าหนึ่งเก้าในที่นี้ศัตรูลับๆไม่มีนะสำหรับผู้ที่เกิดปีชวด ศัตรูลับๆไม่ดีไม่มีใครที่มีคดีความก็ อืมต้องบอกก่อนนะว่าโอกาสที่จะชนะคดีอ่ะยังไม่แน่ ยังไม่แน่ที่จะชนะคดี ต้องบอกให้รู้เลยว่าในตอนนี้ นะคะโดมิโนบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดถ้าใครมีเรื่องราวหรือมีคดีความที่กำลังฟ้องร้องกันอยู่ เอกสารหลักฐานของคุณอ่ะมันอ่อนเกินไป คุณต้องเตรียมพร้อมให้มากกว่านี้ ยังไม่ได้หมายถึงคุณจะชนะคดี ยังต้องเดินเรื่องกันยืดเยื้ออีกยาวอีกนานอีกไกลกว่าจะจบเรื่องนี้ได้ แต่ณตอนนี้ที่มีอยู่เอกสารของคุณยัง เบาเกินไป ยังไม่ เออเขาเรียกว่าต้องเตรียมเอกสารที่มันดู ดูรัดกุมมากกว่านี้ ดูแน่นกว่านี้ ดูมีความพร้อมมากกว่านี้ อันเนี้ยหลักฐานมันยังอ่อนเกินไปนะคะ ส่วนสำหรับความเครียดความทุกข์ใจสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาบอกว่าความเครียดความทุกข์ใจมาจากเอ่อมาจาก ความคิดของตัวเราเอง มาจากการที่เรียกว่าคุณที่คุณเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนเด็ก เพราะฉะนั้นน่ะต่อหน้าคนอื่นเนี่ยคุณอาจจะทำตัวเหมือนไม่มีความเครียดเลย สนุกสนานสดใสร่าเริงใครอยู่ด้วยใกล้ๆก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขแต่ลึกๆในใจ คุณอมความทุกข์ไว้สาเหตุมาจากอะไรมาจากการไม่ปล่อยวาง ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความทุกข์อะไรเลย คุณไปเก็บงำเอาเรื่องต่างๆ สิ่งต่างๆที่ มันไม่น่าที่จะต้องเอามาทุกข์แล้วอะ ก็กลัวหวาดระแวงว่าเดี๋ยวคนจะว่าไม่เก่ง เดี๋ยวคนจะดูถูก เดี๋ยวคนจะตำหนิ เดี๋ยวคนจะว่าว่าเราจน เดี๋ยวคนจะว่าว่าเราทำไม่ได้ เดี๋ยวคนจะว่าว่าเราเป็นคนที่เหลาะแหละโลเล วิตกหวาดวิตกหวาดระแวงไปหมด อันนี้ยิ่งกังวลแบบนี้มันจะกลายเป็นแบบนั้นตามไป เหมือนคุณไปโฟกัส คุณไปดึงดูดมันเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ <coughs> ผู้ที่เกิดปีชวด ทำตัวสดใสร่าเริงนะคะทำตัวให้เข้ากับทุกคนนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนสดใสร่าเริงและเข้ากับทุกคนได้ง่ายเป็นอย่างดีมีนิสัยเหมือนเด็กไม่ค่อยเก็บงำความทุกข์เอาไว้แต่จะแสดงความทุกข์ต่อเมื่ออยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยความทุกข์จะมาทันทีอยู่ต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าธารกำนันต่างๆ ฉันเหมือนคนน่าอิจฉามากเลย ทำไมมีความสุขอย่างนี้จนบางครั้งบางทีคนอาจจะถามคุณก็ได้นะว่าเคยมีความทุกข์บ้างไหมนั่นแหละ เป็นตัวคุณนั่นแหละจริงๆอ่ะพอคนถามคำนี้มันจี้ใจดำนะจี้ขึ้นมาแทบอยากจะร้องไห้ว่ากูนี่แหละโคตรทุกข์เลยไม่ใช่ไม่ทุกข์แต่เรื่องอะไรต้องมาแสดงออกให้คนรู้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าเราปล่อยวางต่อหน้าสาธารณกำนันได้เราก็ปล่อยวางไปตลอดเลยคุณก็จะได้อยู่บนความสุขนะคะจบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดแล้วนะคะใครสนใจอยากจะเรียน เอ่อศาสตร์ไพ่ มหัศจรรย์โดมเอศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนมาจองคิวเรียนได้สำหรับใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้นะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ